วงเงินความคุ้มครองชีวิตที่ 1 ล้านบาทชำระเบี้ยแค่ 41,560 บาทเท่านั้น แต่บริษัท AIA เนี่ยค่ะ คุ้มครองให้ที่ 1 ล้านบาทนะคะ เช่น บ้านราคา 1 ล้านบาท แต่จ่ายเพียง 831,200 บาทเท่านั้นนะคะ แต่บริษัท AIA ก็ใจดีนะคะ ให้จ่ายเพียงปีละ 41,560 บาทเท่านั้น ชำระ 20 งวด คุ้มครองถึงอายุ 99 เลยนะคะ คุณลูกค้าชำระไป 831,200 บาท ถ้าอายุประมาณ 88 ปีค่ะ 88 ปี ไม่คุ้มครองต่อก็ยังมีมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์นะคะ ที่ 830,000 กว่าเลย ก็เหมือนได้ทุนชีวิตไว้คุ้มครองครอบครัวฟรีๆ 1 ล้านบาท ระหว่างทางเนี่ยเงินก็ได้คืนด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างคุณลูกค้าสุขภาพแข็งแรง ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ย อายุยืน 120 ปีแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ายังไม่อยากได้ เนื่องจากคุณลูกค้าบอกว่าสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยเยี่ยมอะ สุขภาพเยี่ยม จึงไม่อยากจะทำประกันสุขภาพ เพราะคนส่วนใหญ่ที่อยากจะทำประกันสุขภาพคือคนที่มีปัญหาสุขภาพกันทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ตรงนี้จะเสนอเป็นประกันคุ้มครองความเสี่ยงด้านสุขภาพนะคะ มีวงเงินค่ารักษาให้ที่ 5 ล้านบาทกันเอาไว้เนาะ เงิน 5 ล้านบาทเนี่ยสำหรับคุณลูกค้ามันไม่ได้เยอะเนาะ แต่ว่าก็ดีกว่าเราไปเอาเงิน 5 ล้านบาทของเราอะที่เก็บเอาไว้อะมาจ่ายค่ารักษา เพราะมันไม่แน่ค่ะ เราซื้อกันเอาไว้ไม่ได้อยากจะป่วยนะคะ ตัววงเงิน 5 ล้านต่อปีเนี่ย มีค่าห้องค่าอาหารและค่าบริการพยาบาลให้ที่ 3,000 บาท แต่ค่าบริการพยาบาลเนี่ยเราแยกออกมานะคะ แยกออกมาจ่ายให้ตามจริงนะคะ ถ้านอน ICU ก็จ่ายค่าห้องให้ตามจริง 365 วันค่ะ ค่ายาและเวชภัณฑ์สำหรับกลับบ้านนะคะ ให้ 20,000 บาท ค่าหมอที่มาดูอาการวันละ 2,000 บาทค่ะ ค่าดมยาสลบค่าผ่าตัดก็จ่ายให้ตามจริง สีชมพูนี่ก็สำหรับคนไข้ในนะคะ ถ้าคนไข้นอกเนี่ยก็มีค่าเอ็กซเรย์ค่าตรวจเลือด ก่อนและหลังเข้านอนโรงพยาบาล 30 วันจ่ายให้ตามจริง หลังจากนอนโรงพยาบาลแล้วแพทย์เรียกมาดูอาการ ก็เบิกได้อีก 2 ครั้งจ่ายตามจริงภายใน 30 วันค่ะ ค่า รักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุ 24 ชั่วโมงแรกจ่ายตามจริง หลังจากนอนโรงพยาบาลแล้ว หมอให้มาทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูร่างกายก็เบิกได้ตามจริง 2 ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ค่าล้างไตทางเส้นเลือดค่ารังสีรักษาค่าเคมีบำบัด ค่ารถพยาบาลฉุกเฉินค่าผ่าตัดเล็กจ่ายให้ตามจริงนะคะ สีเทาๆนี่คือเป็นส่วนของคนไข้นอกไปกลับไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ เช่นลอกต้อกระจกผ่าตัดต้อกระจกเจาะชิ้นเนื้อไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ AIA Health Happy ค่ะ ยังคุ้มครอง 6 โรคร้ายแรงให้ 2 เท่า 4 ปีกรมธรรม์นับตั้งแต่ปีแรกที่ป่วยนะคะ 1. กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด 2. โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน 3. การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ 4. โรคมะเร็งระยะลุกลาม 5. การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก 6. การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา อันนี้ก็จะคุ้มครองให้วงเงิน 10 ล้าน 2 ปี 4 ปีกรมธรรม์คุ้มครองให้วงเงิน 10 ล้าน 4 ปีกรมธรรม์ค่ะ คนไข้นอกนะคะ ที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลสามารถเบิกได้ เช่น การสลายนิ่ว ESWL หรือที่เรียกสั้นๆว่า Shock Wave นะคะ 2. การตรวจเส้นเลือดหัวใจโดยการฉีดสี 3. การผ่าตัดต้อกระจก 4. การผ่าตัดโดยการส่องกล้อง 5. การตรวจโดยการส่องกล้อง 6. การผ่าตัดหรือเจาะไซนัส 7. การรักษาริดสีดวงทวารโดยการฉีดยาหรือผูก 8. การตัดก้อนเนื้อที่เต้านม 9. การตัดชิ้นเนื้อจากกระดูก 10. การตัดชิ้นเนื้อเพื่อการวินิจฉัยจากอวัยวะใดๆ Tissue Biopsy 11. การผ่าตัด Amputation นิ้วมือนิ้วเท้านะคะ 12. การจัดกระดูกให้เข้าที่ 13. การเจาะตับ 14. การเจาะไขกระดูก 15. การเจาะช่อง 15. การเจาะช่องเยื่อหุ้มไขสันหลัง 16. การเจาะเยื่อหุ้มปอด 17. การเจาะเยื่อหุ้มท้อง 18 การขูดมดลูก 19 การตัด 18 19 20เนี่ยเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ คือพวกมดลูก แล้วก็บาโทลินซิสแต่ของผู้ชายก็จะมีอวัยวะเพศผู้ชายนะคะ แล้วก็จะมีอัณฑะนะคะ แล้วก็ต่อมลูกหมากที่เป็นโรคของผู้ชายค่ะ ข้อ 21 การรักษาด้วยรังสีแกมมา แกมมาไนฟ์ อันนี้ไม่ต้องนอนนะคะ ก็สามารถที่จะไปกลับได้เลยค่ะ ในส่วนของชดเชยรายวันค่ะ ถ้านอนคืนแรกให้ 2,000 บาท เนื่องจากมียากลับบ้านด้วย 1,000 บาท ก็เลยพูดง่ายๆว่านอนคืนแรกจ่าย 2,000 มีค่าดมยาสลบ 2,000 ไอ้ 5,000 ค่ะ มีค่าดมยาสลบ 5,000 กรณีเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคร้ายแรง 13 โรค เช่น โรคมะเร็งระยะลุกลามนะคะ ก็จะจ่ายให้อีก 25,000 ยกตัวอย่างเช่น คนที่เขาเป็นโรคมะเร็งแล้วนอนโรงพยาบาล 1 คืนนะคะ ก็จะได้ชดเชยคืนแรกที่ 32,000 บาท คืนต่อๆไปก็คืนละ 1,000 บาท มีคุ้มครองชีวิตในส่วนของชดเชยรายวัน 1,000 เนี่ยค่ะ แถมให้อีก 10,000 บาทค่ะ ในส่วนของโรคร้ายแรงนะคะ เจอระยะเริ่มต้นนะคะ จ่ายให้ก่อนที่ 120,000 ระยะลุกลาม จ่ายเพิ่มให้อีก 300,000 บาทค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถเพิ่มวงเงินคุ้มครองได้นะคะ ตรงนี้แค่เสนอเป็นเบื้องต้นให้เท่านั้นเองค่ะ วงเงินคุ้มครองชีวิต 1 ล้าน ค่ารักษาพยาบาลวงเงิน 5 ล้านนะคะ ค่าห้อง 3,000 บาท ค่าชดเชยรายวันที่ 1,000 แล้วก็คุ้มครองโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น 120,000 ระยะลุกลาม 300,000 เบี้ยประกัน 88,700 บาทต่อปีเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยไม่สนใจในส่วนของทุนชีวิตใช่ไหมคะ คุณลูกค้าจะเอาแค่ทุนชีวิต 100,000 บาท ก็จะเหลือ 51,496 บาทต่อปีเท่านั้นนะคะ เบี้ยประกันจาก 51496 ก็คือ 51,496 บาทนะคะ ลดลงเหลือ 48,707 บาทต่อปีนะคะ ประหยัดเงินไปถึงปีละ 2,789 บาทเลยค่ะ วงเงิน 15 ล้าน ค่าเบี้ยประกัน 66,596 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ค่าห้องที่ 6,000 บาทค่ะ หักส่วนลดแล้วเหลือ 63,053 บาทต่อปี ประหยัดเงินได้ถึง 3,544 บาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ของวงเงิน 25 ล้านจะมีค่าห้องที่ 9,000 ต่อคืนนะคะ ค่าเบี้ยประกันเพียง 81,796 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของวงเงิน 25 ล้านเนี่ยก็จะมีส่วนของคนไข้นอกให้ครั้งละ 2,000 บาทปีละ 30 ครั้งด้วยนะคะ เบี้ยประกันหักส่วนลดแล้วเหลือ 77,496 บาทค่ะ เบี้ยประกันหลังหักส่วนลดแล้วนะคะ เหลือ 77,492 บาท ส่วนลดไป 4,304 บาทต่อปีเลยค่ะ บริษัท AIA เรานะคะ จะแยกค่าบริการพยาบาลออกมาจากค่าห้อง แต่บางบริษัทอาจจะเอาค่าบริการพยาบาลเนี่ยมารวมอยู่กับค่าห้องก็เลยทำให้ดูเหมือนค่าห้องเยอะนะคะ อย่างเช่นค่าบริการพยาบาลเนี่ย 2,400 ค่าห้องวงเงิน 5 ล้าน ค่าห้อง 3,000 ก็รวมแล้วเบิกได้ 5,400 บาทต่อคืนเลยนะคะ
เฮงเฮงรวยรวย ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ
I put on for my city.